อยากไม่เคยกิน
เปรี้ยวชิมสิแม่ชิมแล้วไม่รู้มันไปทางไหนแม่อร่อย
อะไรก็ไม่อร่อย
อันนี้แม่ใส่ครบทุกอย่างแล้วเหรอ
อืม
เหมือนมันจะไม่เผ็ดนะแม่ดูสีมัน
เออ ลองชิมก่อน
ชิมดู ใส่อีก
มาเด้อจ้า
ใส่อะไรอีก
ใส่อีกทุกอย่าง
มากินยำน้ำกันเด้อ
เปรี้ยวเลย
เปรี้ยวพอแล้ว เอาเผ็ดเอาข้าวคั่ว
ใส่พริก เออข้าวคั่วยังไม่ได้ใส่
อืม เอาเผ็ดใส่อีกนิดนึงแล้วก็ข้าวคั่วแล้วก็พอแล้วแม่หนูว่า
ข้าวคั่วขยำไปเลย
อร่อยแล้ว
อ่ะหอม พอไหมเท่านี้
ก็อร่อยแล้วล่ะแต่ยังไม่ใส่ข้าวคั่วเฉย
ยังไม่สุก
ตอนจะกินค่อยใส่เหรอหรือไง
ใส่เลย
นะ
แม่ลืมแล้ว ใส่ข้าวคั่วขยำไปเลยมันยังไม่เข้าข้าวคั่วยังไม่ต้องให้ข้าวคั่วเข้านะ
พอแล้วอย่าเผ็ดมาก
พอแล้วมั้งหอมพอยังใส่เยอะๆเลย ใส่เยอะๆข้าวคั่วมันต้องใส่เยอะแล้ว
ใส่เยอะเหรอ
ใส่พอสมควร ลองคนก่อน
นะ
ไม่มีเลือด
เอาใส่ด้วยเหรอหนูก็ไม่ได้ขอเขามาแล้วไม่เห็นหน้าร้านมันมี
แช่เย็นหน่อย
เหรอ หนูก็บอกมันว่าเอา หมูลาบอีก
เขาไม่ได้มาถามเอาเลือดนะ
อะไรนี่มันเด็กขายเด็กผู้หญิงกำลังเป็นสาวนั่นน่ะ
อ๋อ อืม
โอ้โห
พอแล้วมั้งพอแล้วหอม